อ้าวลำดีๆลำดีๆลมพัดต้องไหน เอ้า
พ่อหาม
ฮะ
พ่อหาม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่รอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ ไหนไหนไหนมาแล้วมาแล้ว รอแป๊บรอแป๊บไหนไหนมา เอาเดี๋ยวบ้านพังน่ะเบาๆ ไหนไหนเดี๋ยวมาลำมาเดี๋ยวรอลำนะ ลมพัดต้องโอ้โหโอ้โหเก่งจังโอ้โหสวยจังเลยโอ้โหเอ้าเดี๋ยวบ้านพังถอยมา เอามาแล้วมาแล้วไหน เอาเร็ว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 เต้นเต้นเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ะลุกขึ้นลำดีๆ โอ้โหเก่งจังเลยเอาดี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  เอาเร็ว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  เอาลำหน่อย เอาลำลำลำ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวยจังเลยโอ้โห โอ้โหสวยจังเลย